สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เห็ดเนาะ ขอบคุณพี่ดาทางชลบุรี เพิ่นซื้อเห็ดให้เฒ่าแม่ 1 กิโล เขยหล่าก็มากับน้องโตโน่ เข้ามาก็สิมาผ่านดงมันก่อน เพิ่นตากมันเต็มเลยของเขา ของเอื้อยเพิ่นเนาะ ตากมัน นี่ ไป ย่างเข้าไป มื้อนี้น่าสิบ่มีคนอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ดาทางชลบุรี ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาเด้อ ซื้อเห็ดให้ 1 กิโล วันนี้ไม่มีคนอยู่
มีแต่หลานน้อย
มีแต่หลานน้อย น่าสิไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย ปงไว้หั่นนี่แหละเฮ้ย เข้าแม่ไปจ้ะ ย่าน้องมังกร นี่ มากับไอ้โน่อีกคือเก่า สบายดี
สบายดีป้าลุง
เจ้า มาอีกแล้ว มื้อที่สอง
มาหากะปอม
มาหากะปอมบ่ น้องมีนาก็นอนแล้ว ลูกสาวข้อยนอน ลูกสาวน้อยข้อยนอน อ้าว
มืดตา
ตื่นเลย ตื่นแล้วบ่ลูก มื้อนี้วันที่ 14 กุมภา ได้ 14 มื้อแล้ว 14 กุมภา มื้อนี้วันแห่งความรัก ข้าแม่ไปจอย
แม่นะ
ว่าอยู่คันมาตอนเที่ยงเด้อจังสิพ้อ แม่เพิ่นไปหากิน พี่น้องเอ้ย ไปหาขุดกบ
ไปไล่มองกับเด็กน้อยสามคน
ไปหมดบ่ พ่อก็ไปหากินคือกัน ไปหาไล่มองปลาซิวนะ อยู่ห้วยบ่
อยู่ห้วย
ตะ เขาเอ้ยไปก้นมัน
เอ้ยไปก้นมันอยู่ดอน
เขาเอ้ยไปก้นมันอยู่ดอน อยู่แต่ช่องแม่ลูพี่น้องเอ้ย ไปหากินหมดเลย แม่ก็ไปหาขุดกบขุดเขียด ย่าน้องมังกรก็ได้ ปู่น้องมังกรก็กับหลานๆ พากันไปไล่มองปลาซิว ปลาขี้หนอนเนาะ บ้านเฮาเอิ้น มีแต่ผู้อยู่เลย เขาเอ้ยกับพี่เขยก็ไปกลนมันอยู่กับดอน อยู่แต่หลานน้อยกับแม่สองคน คันมาตอนเที่ยงเด้อจั่งสิพ้อแต่ละเทื่อนะพี่น้อง ที่เฮามานะ เฮามาส่วนหลายเฮาสิมาตอนเที่ยง คันตอนเที่ยงแล้วพ้อ คันตอนนี้นะ 10 โมงแนวนี้นะ 10 โมง 11 โมงนี่บ่ทันพากันมา เป็นตาแพงอีหลีหลานข้อย ได้ 14 มื้อแล้วเด้อ ข้อยได้ 14 มื้อแล้วเด้อป้าลุง ข้อยได้ 14 มื้อแล้วเด้อป้าลุง
14 กุมภา
มื้อนี้ก็วันแห่งความรัก
14 กุมภา วันวาเลนไทน์
ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อเนาะ กับวันแห่งความรัก หลายหม่องหลายบ่อน เอื้อยอ้ายบ่อยู่เลยมื้อนี้ ไปไล่ปลาซิวนำพ่อใหญ่หมดเลย อยู่ผู้เดียวเลย เที่ยวนอนเที่ยวตื่น ອູ່ນີ້ເຮັດມືບໍ່ເຮີ້ຍ? ເຮັດມືບໍ່ອູ່ນີ້? ເອີ ເຮັດໃຫຍ່ເດ້ ເພື່ອໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັບອີກແລ້ວ ຫຼັບອີກແລ້ວ ນີ້ ຫຼັບຕື່ນ ຫຼັບຕື່ນຢູ່. ໄຄຢູ່ແມ່ໄປເຮັດ ເພິ່ນກໍເຮັດໄດ້ຢູ່ ປະອູ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ແມ່ປະອູ່ກໍຢູ່ຢູ່. ໂອ້ ງາວ ງາວ ງາວ. ມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ເຮີ້ຍ. ເຮົາມາທາງນີ້ພັດເຢັນເດ້ເນາະ.
ເອີ ເຢັນເລີຍ.
ໄຄແຕ່ເວລາແມ່ປະກໍໄດ້ເນາະ ມັນກໍນອນເສີຍ.
ຢູ່ກັນຫຼັບມັນແດງ.
ເອີ ທ່ຽວຫຼັບທ່ຽວຕື່ນແລ້ວເນາະເດັກນ້ອຍ.
ກາງຄືນຕື່ນດຸ.
ເອີ ກາງເວັນນະນອນເຫິງບໍ່?
ກາງເວັນເຫິງຢູ່.
ມັນເຍີະແມ່ມັນເຮັດເວ ແຕ່ມີເຍີະນອນ.
ເວມັນຈະນອນຕິ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ເຍີະເຮັດແຕ່ເວ ມີແຕ່ເຍີະນອນ ກາງຄືນແລ້ວກໍຕື່ນ.
ກາງຄືນແລ້ວກໍຕື່ນ.
ກາງເວັນແລ້ວໄຄແດ່. ພາກັນໄປແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ເຂົາພໍ່ນຳກໍໄປວ່າແມ່ນີ້ແມ່ນະແຕ່ເຊົ້າ.
ເຂົາພໍ່ນຳກໍຮອດຫ້ວຍບໍ່?
ຢ້ານຮອດ ກໍຮອດຫ້ວຍ.
ແຕ່ແມ່ນະໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ. ກຳລັງໂງ່ໝາຊັ້ນ.
ຈັກແລ້ວ ມີໄດ້ກໍ
ມີໝາບໍ່?
ไปหาคู่มื้อพี่น้องเอ้ย หากินกันเนาะ
มื้อหนึ่งสองมื้อ
บ่
หวานเราไม่ไป
อย่างเฮิงนะบ่าสองมื้อบ่ คันบ่ไปสอนก็
หาขุดเขียด
หาขุดเขียดน้อย แล้วก็ไปสอนปลาซิว สอนกุ้ง
บ้านเฮาน่ะบ่คือ
เป็นอะไรเอ่ย
ไปหาขุดนะ
บ่ได้ขุดกบเว้ย ขุดกบบ่ได้ดอก มันดินกระแด้ง
หมดกบ
ไปหาคุ้ยเขียด หาสะเขียดน้อยเนาะ
แถวห้วย
แถวห้วย กบนี่ โอ้ ยากแล้วยามนี่ มันกายยามมันเลย
โดดน้องน้อง
มันดินแข็ง บ่แม่นหยังดอก เพื่อจะไปได้มัน
เออ มันจะฮู้บ่ล่ะ
ใครที่เพิ่นไปดอนคู่มื้อบ่
หวานเอ้ยไม่ไป
ยังไม่หมดบ่ อันมันเพิ่นอยู่ดอนนะ
ว่ายังเอามาหมดนี่
เออ ยังเหลือ
ยังมีหลายอยู่
อยู่หน้านี่ได้หมดแล้ว
ยังอยู่
เพิ่นหายเลยเดี๋ยวนี้หรือยังไม่ได้หาย
หายไปแล้วเทื่อนึง
เออ
แต่แล้วมันมีถือมันก็ไม่ได้
ปีนี้ถือแฮงเนาะ พัดว่าเพิ่นตาแห้งเลยเนาะ เพิ่นมันจะได้โลหนึ่งเนาะ โลละ 3-4 บาท โอ้ย
3 บาทครึ่ง
3 บาทครึ่ง ปาดโต
สอบละ 100 นะ เออว่ะ
เนาะ
นี่สอบละ 100
สอบละ 100 คันได้ก็ว่าขายได้เนาะ
ได้ 30 โล 30 กว่าโลนั้นได้ 100 แต่ 30 ก็ได้แต่ 90 90 ปลาย เออ
คันบาทละ 50 เออ 3 บาทครึ่งบ่ 30 โลก็พอประมาณ 100 นั่นแหละ ตัวครึ่งมันนะ ผู้กองจนพูนนี่ได้ประมาณ 100 บ่
จักเหรียญ
ได้อยู่ 200-300 เนาะ คือบักหลายๆ อยู่ ปีนี้มันถืกพี่น้องเอ้ย ไผเขาปลูกหลายเนาะปีนี้เนาะ
อยู่ดอนน้อยอยู่ได้ 5,000
เออ เออ เป็นตันพู้นแหละ 1,000 โลและตันหนึ่ง มันก็หายนะ 300 กว่าโลก็ เมือก่อนเด้อเฮ้ย เมือก่อนเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี